สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ในช่วงสายๆเสร็จสิ้นภารกิจครับ เวลาประจำการของเราครับพี่ไม่เกิน 9 นาฬิกาหรือ 3 โมงเช้านะครับพี่นะก็เข้ามารับชมรับฟังกันครับพี่ ฝากกดไลค์กดติดตามครับเผื่อ EP นั้นครับ มีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ท่านหาเช่าอยู่ก็เป็นได้ครับพี่ เน้นย้ำกันทุก EP วัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับนะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจครับ หากไม่ถูกใจพี่ๆสามารถเลื่อนปล่อยผ่านกันได้นะครับนะเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆครับ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจ ของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลย เบอร์โทรติดต่อครับ 0620890157 Line ID ครับ 0620890157 หรือจะเป็นสแกน QR Code นะครับ มุมด้านล่างขวามือเราแสดงขึ้นทางด้านหน้าจอเรียบร้อยแล้ว นะครับ พี่ๆท่านใดนะ search ไม่เจอหรือ แบบว่าหาช่องไม่เจอนะพี่นะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับนะน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับ พี่นะไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับ น้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะขึ้นพบเจอกันแน่นอนนะครับ เป็นรูปองค์พระพิฆเนศนะครับ ผู้ติดตามก็ 14,000 กว่าท่านบวกๆนะครับ วันนี้ก็มีมา 20 กว่ารายการครับพี่เป็นสายเบญจภาคีเนาะเป็นพระสมเด็จนะครับนะลองดูพิจารณาดูกันครับพี่เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับหมายเลขหนึ่ง นะครับนะหมายเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำไม สีเหลืองๆเนาะพี่นี่ครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นวัดระฆังนะพี่นะเป็นวัดระฆังเนื้อสวยหนึบนุ่มเลยพี่นะครับนะ เนื้อสวยหนึบฉ่ำเก่าเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับนะขอบข้างครูดปีลักษณะนี้นะครับ รายการที่หนึ่งครับพี่รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปครับพี่รายการที่สอง รายการที่สองนี่เนื้อออกขาวนะครับพี่นะขาวแต่มีความฉ่ำนะครับ ขาวมีความฉ่ำดูเม็ด มวลสารนะครับพี่นี่ดูนี่ เกศทะลุด้วยนะครับพี่นะเกศทะลุ นี่ครับ ร่องรอยปีแยกนะครับเนื้อสวยนะครับพี่เนื้อสวยนะ นี่รูพุนๆนะครับนะเนื้อสวยงามมากครับ รายการที่สองนะครับรายการที่สอง หลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะขอบข้างๆก็มีรอยปีรอยแยกประมาณนี้ครับ เนื้อหาหนึบนุ่มนะครับสวยๆเลยครับพี่เนื้อหาวันนี้นะครับ หมายเลขสอง ต่อไปครับพี่มาต่อไปหมายเลข3นะ หมายเลข3เป็นเกต เขาเรียกเป็นพิมพ์ เจดีนะพี่นะเป็นพิมพ์ทรงเจดีเป็นวัดระฆังนะครับนี่องค์นี้เนื้อ ค่อนข้างที่จะหนึบหนึบเลยนะครับพี่นะเนื้อค่อนข้างที่จะหนึบหนึบ นี่ครับพี่สวยมากนะครับ พระพักนี่กลมใหญ่มากนะครับพี่นะพระพักเนี่ย นะครับเนื้อออกขาวๆนะครับพี่นะเนื้อออกขาวๆออก หนึบแก่งๆนะครับพี่สวยพิมพ์คมลึกชัดนะครับนี่ ฐาน3ชั้นประมาณนี้ครับเก่านะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์รายการที่3นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่สวยๆเลย ต่อไปครับพี่ต่อไปรายการที่4นะ นี่ครับรายการที่4เอ๊ะวันนี้ทำไมไฟออกสีเหลืองๆนะครับพี่เดี๋ยว เขาจะปรับแสงอัตโนมัตินะพี่นะเดี๋ยวขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่เนี่ยไฟออกเหลืองๆ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับนะดูเนื้อหาพิจารณาตามภาพได้เลยนะครับพี่นะ นี่ครับนี่ไม่ต้องฟังน้องตามอธิบายก็ได้นะพี่นะ นี่ดูตามเนื้อผ้านะครับนี่ดูตาม วิดีโอดูคราบเก่าร่องเก่าเนี่ยครับ สวยมากนะครับนี่ครับ รายการที่4ครับพี่รายการที่4นะ เนื้อสวยๆเลยพี่นะครับนะได้มาช่วงมืดๆกลับมาค่ำเลยครับพี่วันนี้ กลับมาค่ำเลย แล้วต้องขออภัยพี่ๆนะบางท่านนี่ส่งไลน์เข้ามานะพี่นะ น้องแบบไม่ได้ตอบนะพี่นะ หรือแบบผ่านไปในโทรมาได้นะครับพี่นะโทรมาได้ บางทีแบบไม่ได้จับน้องมัวดูพระคัดพระกันนะพี่ ต้องรีบแข่งกับเวลานะครับนี่อะ รายการที่4ครับรายการที่4นะ ต่อไปครับพี่ต่อไปรายการที่5รายการที่5นี่จะเป็นพระนางพญาครับพี่ เป็นพระนางพญาองค์นี้เนื้อออกสี เทาเทานะครับพี่นะเทาเทาดำดำประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนางพญารายการที่5นะครับนะ พิมพ์ทรงลองดูเอานะครับพี่นะพิมพ์ทรงเนี่ยลองดูแยกเอานะครับนะแต่ส่วนตัวเนี่ยน้องมองว่าเป็น พิมพ์ทรงน่าจะเป็นพิมพ์ทรงเทวดานะครับนะสวยนะครับนี่ คราบแป้งคราบฝุ่นยังอยู่เลยนะครับพี่ไม่ได้ปัดได้ทำอะไรเลยครับนี่มาถึงก็ ใส่กันอย่างนี้เลยครับนี่ นี่ครับลองดูนะครับรายการที่5นะครับรายการที่5ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่6รายการที่6นี่เป็น บางขุนพรหมนะครับนะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์พระประธาน2หูนะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากๆนะครับพี่นะเนื้อสวยสะอาดมากๆเลย บางขุนพรหม2หูนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างสวยและแห้งนะครับพี่นะเนื้อค่อนข้างสวยและแห้งเลยดูนี่ ร่องรอยปีแยกนะครับประมาณนี้ครับ <coughs> นี่ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับนะพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ <coughs> นะพิมพ์ใหญ่พระประธานมีหูนะพี่นะมีหูนี่ เนื้อต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับพี่ องค์แรกๆที่เจอเลยนะพี่นะองค์แรกๆที่เจอเลยที่เป็น พิมพ์ทรงพระประธานนะครับเป็นบางขุนพรหม นะสวยมากๆครับรายการที่6ครับรายการที่6ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7ต่อนี่ครับนี่ เป็น พิมพ์พระประธานเช่นเดียวกันนะครับนี่องค์นี้เป็นวัดระฆังหลังกระดานนะครับพี่หลังกระดานนะ นี่ครับสวยสมบูรณ์ไม่มีบิ่นนะครับพี่ไม่มีบิ่น เนื้อฉ่ำสวยนะครับ นี่ครับ เนื้อฉ่ำๆหนึบนุ่มแน่นๆเลยพี่นะครับนะเนื้อวันนี้ เนื้อบึกมากนะครับนี่รายการที่7นะครับรายการที่7ต่อไปรายการที่8รายการที่8เป็นปกโพนะครับนะเป็นปกโพเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเป็นวัดระฆังนะพี่นะแต่ตรงนี้เหมือนมีคราบแบบเป็นคราบอะไรเนี่ยติดประมาณนี้นะครับ นี่เป็นปกโพนะพี่นะ เนื้อค่อนข้างฉ่ำเลยครับพี่ครับนี่ นี่ครับมีคราบขึ้นนะครับพี่นะแต่เห็นชัดนะครับนะเห็นชัดว่าเป็นพิมพ์ ปกโพเนาะเนี่ยครับพี่ ประมาณนี้นะครับ เนื้อฉ่ำมากๆพี่เห็นมวลสารละเอียดมากนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับรายการที่8พิมพ์ปกโพ นะครับ ต่อไปรายการที่9ครับ นี่นะครับนะรายการที่9นี่ครับข้างคูดๆนะครับพี่ดูนี่ หลังนี่เดิมธรรมชาตินะครับพี่นะธรรมชาติมากๆนะครับพี่ดูเป็นธรรมชาติสวยมากๆนะครับ เนื้อเนี่ยดูนี่พี่เนื้อบึกเลยนะครับพี่เนื้อบึก เนื้อสวยนะครับนะพระสมเด็จวันนี้นะครับชุดที่ได้มาในสวยมากๆองค์จริงเนื้อฉ่ำเลยนะพี่นะส่องนี่โอ้โหสบายตาสวยมากนะครับพี่ นี่ครับ รายการที่9นะครับรายการที่9ครับพี่ ต่อไปรายการที่10นี่ครับ พิมพ์ใหญ่เนาะองค์นี้ครับพี่ พิมพ์ใหญ่เนื้อ กายศาสตร์นะครับนะออกมีความหนึบเหนียว นะครับนะหนึบเหนียวแล้วมีสีเข้มครับพี่นี่ประมาณนี้นะครับ หนึบเหนียวมีสีเข้มลักษณะกายภาพผิวประมาณนี้ครับพี่ รายการที่10นะครับรายการที่10ต่อไปครับรายการที่11รายการที่11นี้เนื้อออกหนึบแกร่งนะครับพี่นะผิวลื่นๆหน่อยนะครับนะ ผิวออกลื่นๆมีการใช้งานนะครับนะผิวเปิดๆแต่ นะครับโดยรวมเนี่ยนะครับนะเป็นพิมพ์คมชัดมากนะครับดูแตกลายสังคโลกนะพี่ โอ้โหเนื้อออกหนึบแก่งนะครับพี่เนื้อออกหนึบแก่งแล้วมีคราบน้ำตาลเนี่ย ดูรูพุนๆนี่พี่ สวยมากๆครับ รายการที่11ครับนี่ครับพี่รายการที่11นะ ต่อไปรายการที่12รายการที่12นี่เหมือนน้องเคยได้มานะพี่นะเคยได้มานะครับนี่เป็น ฐาน นะครับฐานประมาณ7ชั้นนะพี่นะ 7-8 ชั้นนะพี่นะครับอกตลอด นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาบอกเป็นหลวงปู่ภูนะพี่นะหลวงปู่ภูวัดอิน นะครับเป็นพระสุดยอดหายากเลยนะครับพี่ เป็นพระที่สุดยอดหายากและดวงนี้พี่สภาพแบบเก่ามากนะครับพี่ เนื้อหาแบบสุดยอดเลยครับตรงนี้ เหมือนน้องเคยได้มานะพี่นะเนี่ยจะเป็นฐาน8ชั้นนะพี่นะ 8ชั้นนะครับพี่น้องครับนับไปละ นะครับนับ8ชั้นอกยาวนะครับเนื้อนี่วัดระฆังเลยพี่ เนื้อนี่วัดระฆังเลย นะครับสวยและเก่ามากๆครับพี่เนี่ยดูเนี่ย นะครับนี่มีก้อนอะไรเนี่ยติดเนี่ยดูเดิมธรรมชาติมากๆนะครับนะ สวยมากนะครับพี่ น้องเคยได้มาสวยน้อยกว่านี้นะพี่นะถ้าพูดถึงความเดิมนะครับพี่องค์นี้สวยมากเลยเนี่ย นี่ครับรายการที่12นะครับพี่รายการที่12นะครับ ต่อไปหมายเลข13นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อแกร่งๆครับพี่องค์นี้ พิมพ์ใหญ่เนื้อแกร่งๆหลังเรียบ นี่ครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับมีสภาพผิวหิ้งนะครับพี่มีคราบฝุ่นดำๆครับนี่ อยู่ตามซอกนะครับพี่เก่ามากนี่ดูคราบฝุ่นนี่เกาะติดดำมันผึดเลยพี่ ประมาณนี้ครับหมายเลข13นะครับหมายเลข13ต่อไปหมายเลข14นี่ครับพี่หมายเลข14เป็น เกศทะลุซุ้มเนื้อหนึบแก่งเลยนะพี่นะอ๋อองค์นี้ครับพี่องค์นี้หลังเป็นหลังเหมือนลายกนกไทยนะครับพี่ เหมือนลายกนกไทยแล้ว นะครับนะลึกชัดมากนะครับพี่ลึกชัดมากนะครับนี่ ไม่ค่อยเจอนะพี่นะไม่ค่อยเจอนะครับนี่น้องเพิ่งเจอเลยเนี่ยพี่นานมากแล้วพี่ แปลกดีนะนี่ครับหลังเป็นลายแบบเหมือนเป็นลายลวดดอกไม้ไทยนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม เนื้อค่อนข้างหนึบแน่นเลยนะพี่นะเนื้อค่อนข้างหนึบแน่นเลยครับพี่องค์นี้ครับ พิจารณาดูนะครับหมายเลข14นะครับพี่หมายเลข14ครับ ต่อไปหมายเลข15หมายเลข15พิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ เนื้อบึกมากนะครับเป็นหลังเรียบนะขอบมนๆหน่อยนะครับพี่ ถือว่าสวย สมบูรณ์เลยนะครับพี่นะถือว่าสวยสมบูรณ์นี่ดูครับ ผิวพรรณโลหะสวยมากๆนะครับพี่นะ วรรณะมวลสารนี่ครับ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับหมายเลข15ต่อไปหมายเลข16หมายเลข16เป็นพระคงลำพูน เนื้อนิยมนะครับออกสีน้ำตาลนะครับนี่ กัสมาธิเพชรนั่งปางมารวิชัยปกโพ พิมพ์คมลึกชัดนะครับนี่ปกโพนะครับ ใบโพนี่เห็นทุกกีบเห็นทุกใบนะครับพี่ สวยมากครับพี่พิมพ์คมชัดมากนะครับรายการที่16ครับพี่หมายเลข16นะครับนี่พร้อมกรอบเลยพี่ หมายเลข16 หมายเลข17พระรอด หมายเลข17พระรอดพิมพ์ใหญ่ เนื้อน้ำตาลเข้ม เนื้อสวยมากๆนะครับนะมีความฉ่ำ มีเม็ดแร่ดอกมะขามนี่ลอยๆเม็ดแดงๆนะครับพี่นะเม็ดแดงๆมีทั่วบริเวณนะครับหน้าหลังก็มีนะพี่นะด้านหลังเนี่ยครับ รายการที่17ครับพี่องค์นี้ พระรอดนะครับนะสีออกน้ำตาลเข้มเลยพี่สวยดุดันนะครับนี่ครับ องค์ใหญ่มากนะพี่นะองค์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ หมายเลข18นางพญาพิษณุโลกองค์นี้สภาพใช้ลื่นๆหน่อยนะครับนะแต่พิมพ์สวยคมชัดอยู่นะครับ ได้มาเดิมๆบ้านๆเลยพี่เมื่อวานช่วงค่ำๆครับนี่ เม็ดแร่เม็ดกรวดลอยๆสวยๆครับพี่ รายการที่18ครับรายการที่18ต่อไปหมายเลข19หมายเลข19พิมพ์พระประธานวัดระฆังนะครับนะ องค์นี้พิมพ์ประธานวัดระฆังหูเกตเรียวตรงมากนะครับพี่องค์นี้ เกตเรียวตรง สวย น้องเห็นเหมือนเม็ดแร่เป็นกลมๆนะพี่นะครับนะใครทราบนี่บอกน้องด้วยนะพี่นะคือเม็ดแร่อะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับเม็ดแร่หรือเม็ดมวลสารเลยนะพี่นะกลมๆประมาณนี้ครับ มีไหมพี่ใน พระสมเด็จไหมพี่น้องก็เพิ่งเคยเจอนะพี่นะน้องก็เพิ่งเคยเจอนะครับ เกศเลี้ยวแหลมมากเลยพี่องค์นี้ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนี่ครับ หมายเลข19ครับพี่องค์นี้สวยเดิมนะครับนะ ต่อไปหมายเลข20นี่ครับหมายเลข20นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก เนื้อผิวพรรณสวยนะครับนี่ครับ พิมพ์ใหญ่อกกระบอก ดูซอกบริเวณเกศนี่เก่ามากนะครับพี่ดูเนื้อนี่เก่ามากนะครับพี่ อกกระบอกวัดระฆังครับนี่ครับลองดูนะครับ นี่ครับหมายเลข20นะครับพี่หมายเลข20นะครับ หมายเลข21นี่นะครับนี่เป็นกรอบกระจกเลยนะครับพี่นะขึ้นกรอบกระจกและหนอนด้นสวยมากนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับ นะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังเรียบ องค์นี้ดูสง่าสวยนะครับพี่ เนื้อหาประมาณนี้นะครับ นี่ครับพี่หมายเลข21ครับหมายเลข21เนื้อสวยๆนะครับพี่ ต่อไปหมายเลข22นี่ครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้เนื้อแบบฉ่ำปักเลยนะพี่นะเนื้อฉ่ำสวยนะครับ เนี่ยลองดูนะครับพี่นะพิจารณาดูนะครับนี่ครับ หมายเลข22นะครับเนื้อฉ่ำมากพี่ดูมวลสารนี่ครับ นี่ครับหมายเลข22เนื้อฉ่ำๆเลยพี่ นี่ซุ้มอวบๆนี่ครับหลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบนะครับหมายเลข22ครับ หมายเลข23นี่พี่ สวยนะพี่นะน้องว่าสวยนะครับนะเนื้อหาพระสมเด็จนี้เนี่ยเนื้อฉ่ำเนี่ยนะพี่ ส่องให้ได้เห็นให้ได้ชมเนื้อหาก็เลยนะครับพี่นะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ดูพิจารณาดูนะครับนะ พิจารณาดูอีก นี่ครับนี่ดูให้ถูกใจครับพี่ครับ หมายเลข23นะครับในรายการที่23หมายเลข24นี่ เนื้อหนึบเหนียวนะครับพี่ตรงนี้หลังเรียบ นะพี่ครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับนะเม็ดเนี่ยมวลสารเม็ดแดงเพียบเลยพี่ดูดิ นะครับพระกำแพงส่วนผสม นะครับ หมายเลข24ครับนี่อ่ะ ต่อไปหมายเลข25รายการสุดท้ายนะครับพี่รายการสุดท้ายวันนี้เนาะครับ เกตทะลุซุ้มนะครับเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มหลังกระดานนะครับพี่หลังกระดาน นี่ครับประมาณนี้ครับพี่เนื้อหานะครับเนี่ย ชอบองค์ไหนรายการใดโทรติดต่อได้เลยนะครับพี่นะโทรติดต่อสายด่วนได้เลยนะครับ062ครับ0890157เนื้อสวยฉ่ำนะครับนี่รายการที่25นะครับพี่ วันนี้ก็มี25รายการนะครับพี่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือสแกน QR Code ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ นะครับวันนี้ก็ช่วงเช้าขอลาไปก่อนนะครับนะติดตามกันในช่วงเย็นนะครับว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีก นะครับนะก็ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับสวัสดีครับ